ปลูกแบบนี้ก็ได้ติพี่น้อง มาเบิ่งนะครับ หญ้าแพงโกล่าพี่น้อง ผมผ่านไปผ่านมาผมก็ได้สังเกตเบิ่งครับ เบิ่งดู จั่งซี้ก็ได้ เบิ่งดูพี่น้องดู โอ้ มันปลูกง่ายปลูกได้บัดนี้ โอ้ย หญ้าแพงโกล่าพี่น้องดู ขั้นตอนแรกผมเห็นเพิ่นเฮ็ดก็คือ เพิ่นเอาขี้ดินพี่น้อง รถหกล้อมาเทลง ผมก็นึกว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยัง เพิ่นสิปลูกเฮือนบ่ เฮือนเพิ่นก็คือมีแล้วว่าซั่น มื้อต่อมาบัดเห็นอันรถไถส้มเพิ่นมาดักนี่พี่น้อง ด้านหน้าด้านหลังปรับที่ให้มันเรียบๆ ตั้งแต่บัดมื้อต่อมาผัดเห็นเอาอันสำล้อเพิ่นนะครับ เพิ่นเอาสำล้อแก่หญ้ามา เอ้า ผมนึกว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดอิหยังว่าซั่น เพิ่นละมาเหยียบเหยียบใส่อันขี้ดินพี่น้องเนาะ เหยียบใส่ขี้ดินครับ ซึ่งเพิ่นเหยียบใส่ขี้ดินเรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นก็เอาน้ำหดพี่น้อง เพิ่นเอาก๊อกน้ำเพิ่น อันนี้ก๊อกน้ำเพิ่นครับ ก๊อกน้ำ เหยียบใส่ขี้ดินแล้วเอาน้ำหดพี่น้อง ปลูกแบบบ่มีขี้ตมจั่งซี้ก็ได้ซั่นบ่ ปลูกแบบนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ มันปลูกงามงามครับ มันอยู่ข้างทาง เจ้าของเฮือนเพิ่นก็บ่อยู่ดอกพี่น้อง รอยถ่ายของเพิ่นครับ เพิ่นน่ะพี่น้อง เชิญเพิ่นตัดไปชุดหนึ่งแล้วครับ แล้วเพิ่นเอาแกบมาใส่เด้อพี่น้อง เพิ่นเอาแกบมาใส่ แล้วเพิ่นจะเป็นเจ้าของโรงสีพี่น้อง เพิ่นน่ะ ลองดู โอ้ย งามเด้ เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้พี่น้อง เดินเฮือนแดนแดแดนแดนะครับ ก็สิเป็นหินคือกันเบิดจั่งซี้นะพี่น้อง เป็นหินคือกันเบิด แล้วเพิ่นเอาขี้ดินมาลงครับ เอาขี้ดินมาลง แล้วก็หญ้ามาเหน็บ น้ำหด ปลูกติด งามเสยครับ อยู่ข้างทางเด้อพี่น้อง อยู่ข้างทาง ข้างทางดำครับ ข้างทางดำเนี่ยนะ ผมเอาห้ำพี่น้อง ผมก็บ่คิดบ่ฝันดอกว่ามันสิงามได้ขนาดนี้พี่น้องเด้อ เอา ผมก็ได้นำเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ มาให้พี่ให้น้องนะครับ ว่าแพงโกล่ามันบ่จำเป็นต้องปลูกแบบตมก็ได้พี่น้อง เพราะแค่เป็นพื้นดินนะครับ เหยียบ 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 เหยียบในพื้นดินแล้วก็เอาน้ำหดพี่น้อง นี่ จั่งซี้ก็ได้ มึงดู หน้าเฮือนเพิ่นก็คักครับ เอา เข้ามาชมแล้วอย่าลืมนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ จั่งซี้ก็ได้เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ